ศิลปะ ป.3 สาระที่ 1 ทัศนศิลป์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ทัศนศิลป์ในท้องถิ่น 1. ที่มาของงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น เป็นงานที่มีคุณค่า เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในภาคต่างๆของประเทศไทย ที่มีมาตั้งแต่โบราณสืบทอดกันมาถึงปัจจุบัน เดิมสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวัน เป็นเครื่องมือทำมาหากิน หรือเพื่อพิธีกรรม ความเชื่อทางศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี โดยใช้วัสดุง่ายๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั้นๆ ต่อมาเมื่อมีความชำนาญ มีฝีมือทางศิลปะ จึงได้ออกแบบเน้นรูปร่าง รูปทรง สี เส้น และลวดลาย จนกลายเป็นงานศิลปะที่มีคุณค่าสืบทอดมาถึงปัจจุบัน และมีลักษณะเฉพาะตัวของท้องถิ่นนั้นๆ ตัวอย่างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น แจกันดินเผาของเกาะเกร็ด หรือเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน และบ้านเชียงที่ทำมาจากดินเหนียว หนังตะลุงซึ่งแกะจากหนังวัวหนังควายเป็นตัวหนังแกะสลักที่งดงาม หนังตะลุงเป็นมหรสพที่ได้รับความนิยมของชาวใต้มาแต่โบราณ การเขียนสีสดใสลวดลายงดงามลงบนเรือกอและของชาวบ้านในท้องถิ่นภาคใต้ 2. วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น นับตั้งแต่อดีต ช่างพื้นบ้านในแต่ละท้องถิ่นส่วนใหญ่นำวัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาติหรือที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั้นๆ มาสร้างบ้านเรือน สิ่งของเครื่องใช้ เพื่อการดำรงชีวิตประจำวัน วัสดุอุปกรณ์เหล่านี้มีอยู่ในธรรมชาติรอบๆตัว เช่น ไม้สัก ไม้โมก ไม้ไผ่ ย่านลิเภา กระจูด กก ปอ ฟาง ดินเหนียว ทางมะพร้าว ใบจาก ใบตาล กะลามะพร้าว เปลือกหอย ช่างพื้นบ้านได้ใช้วัสดุธรรมชาติรวมกับภูมิปัญญาสร้างสรรค์งานศิลปะท้องถิ่นขึ้นมาอย่างน่าชื่นชม 3. วิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น 3.1 การจักสาน ใช้ไม้ไผ่มาจักตอกเป็นเส้น แล้วสานด้วยฝีมือมีรูปร่าง รูปทรงที่แตกต่างกันไป นอกจากไม้ไผ่แล้ว หวาย ปอ ย่านลิเภาก็ยังนำมาจักสานด้วยภูมิปัญญาให้สวยงาม น่าชื่นชมไม่แพ้กัน 3.2 การแกะไม้ ไม้ที่นิยมนำมาแกะส่วนมากจะเป็นไม้สัก เพราะเนื้อไม้แน่น แกะง่าย อยู่คงทน นอกจากนั้นก็มีไม้มะค่าโมกมัน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้บางอย่างทำขึ้นเอง เช่น สิ่วขนาดเล็กและใหญ่ ค้อนไม้ ซึ่งงานฝีมือและความคิดสร้างสรรค์นี้ทำให้เรารุ่นลูกหลานได้เห็นผลงานอันมีคุณค่าทางทัศนศิลป์มาจนถึงปัจจุบัน 3.3 การทอผ้า เนื้อผ้าผลิตจากใยไหมหรือดอกฝ้ายที่นำมาปั่นให้เป็นเส้นแล้วจึงทอเป็นผ้าเป็นผืน 3.4 การปั้นปูน การแกะสลักประดับกระจกล้วนแต่เป็นงานศิลปะท้องถิ่นที่มีคุณค่าต่อไทยและประเทศไทย 3.5 การวาดภาพตามผนังโบสถ์ ส่วนใหญ่จะวาดเกี่ยวกับเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา มีเอกลักษณ์ชัดเจน หรือลวดลายไทยที่เป็นกระหนก ซึ่งดัดแปลงมาจากธรรมชาติมีความวิจิตรอ่อนช้อยงดงาม งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นเป็นงานที่มีคุณค่า ควรแก่การศึกษาและช่วยกันอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกของชาติต่อไปด้วยความภาคภูมิใจ ช่างสิบหมู่คือผู้ที่สร้างสรรค์งานศิลปกรรมของราชการที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ ประกอบด้วย 1. ช่างเขียน 2. ช่างปั้น 3. ช่างแกะ 4. ช่างสลัก 5. ช่างหล่อ 6. ช่างกลึง 7. ช่างหุ่น 8. ช่างรัก 9. ช่างบุ 10. ช่างปูน จบแล้วค่ะ